Three, two, one.
เจริญสุขสวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะ สำหรับวันนี้ ก็จะพา สาธุชนคนดีทั้งหลาย มาดูว่าว มาเบิ่งวาว วาวจุฬาตัวนี้ เฮ็ดมาใหม่ ขนาดอยู่ประมาณ สองเมตรสี่สิบ พร้อมทีมงานสอการยางคือเก่า ให้เพิ่นมาแล่น มาแล่นให้ ท่ามกลางบรรยากาศตรงไร่ตรงนา หลังจาก เด็กน้อยเลิกโรงเรียน พามาออกกำลังกายจักสิขึ้นบ่ขึ้น เป็นวาวใหม่ปีกแข็ง รูปทรงก็ตามที่เห็น มาเบิ่งมาลุ้นซอยกันว่ามันสิขึ้นบ่ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ก็ขึ้นอยู่แต่ว่าก็ มันยังอยากเอียงอยู่นิดหนึ่ง ให้ทีมงานเอาลงแก้ใหม่ทำการแก้ใหม่ เอาลงก็ยากยาก ลมมันแห้ง จังว่าเด็กน้อยสองอันจักสิเป็นแนวใด ลมมันแห้งมันเอียง เนื่องจาก ว่าวใหม่ เลยต้องทำการแก้ไขก่อน มาเบิ่ง มาเบิ่งกันว่าเด็กน้อย สองอันนี้สิเอาลงได้บ่ นี่ก็ปัญหาอย่างหนึ่งอ่ะ ของวาว กับต้นไม้ คือกันดีดี อ่า ใกล้สิฮอดแล้วบาดนี้ใกล้สิได้เอาลงแล้วบัด เบิ่งว่าจะเอาลงได้บ่ วาวสองเมตรสี่สิบนี่มันแรงดึงมันแห้ง หลังจากเปลี่ยนแล้วบาดนี้ก็จะเอาขึ้นใหม่ อ่าแก้ ขึ้นดีอยู่ ถือว่าขึ้นดี แต่ว่าก็ยังเอียงอยู่คือเก่า อ่าก็เลยต้องเอามาปรับใหม่ อ่าทีมงาน ใจสู้ คนนี้เก่ง อ่า แล้วบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ตามที่เห็น ตะเว็นก็กำลังสิตกบาดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันจะขึ้นเป็นจั่งใดมื้อนี้สิได้ขึ้นบ่ อ่าเดี๋ยวตามเบิ่ง ติดตามไปเรื่อยๆ